ไม่ใช่นะ นะพวกมันหลุดหลุดหลุดพวกมันหลุดโขพวกมันหลุดแจ็คใช่ปะ
เนี่ยคุกกลับบ้านหรือไงวะ
ด้วย
หยุดครับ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  ครับหยุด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 ครับ
ไม่เอาจริงโอ้โห
หยุดครับหยุดครับหยุดครับ
ไม่ทำอะไรเลยครับหยุดแล้วครับเนี่ย
วุ่นวายจัดไอ้สัตว์
นี่ลุงลุงนี่นี่นี่
ได้ตัวหลุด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 
ตัวโง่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 
ไปไกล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 
อยากจะปั๊มมาก
ได้ออกคุกได้ออกคุก
อยากจะปั๊มมาก
เ
ฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูส่งให้
ไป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 
ดันดันต่อเลยไม่ได้ลงดันต่อเลยดันต่อเลย
ดันต่อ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 
ดันต่อไป
โดนตัวตัวเสนอเงือกอ่ะตัวตัวเสนอเงือก
เย้
ตัวเสนอเงือกอ่ะ
ไปอย่าให้มันลงอย่าให้มันลง
ตัวเสนอเงือกไอ้แจ็คเพื่อนตัวเสนอ
อยากจะปั๊มมาก
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
ดันดัน
เสนอเงือก
ไปร้อยโลบัมอ่ะ
ไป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 
ไประเบลไประเบลไประเบล
อย่าลงนะอย่าลงนะอย่าลงนะ
อย่าลงนะ
สวยตำรวจสวยสวยตำรวจสวยจริงสวยจริงอย่าลงแล้วลงตายแล้วลงตายแล้ว
ยาฮู
ยิงมัน
เลยตีเลยยังยังได้
ดันไปดันไปดันไปเดี๋ยวยิงมันแจ็ค
ดันไปดันไปดันไปอย่าให้มันลงดันไปดันไปดันไป
จะโดนแล้วแจ็คจะโดนแล้วจะโดนแล้ว
ไปดันไป
บอกขนาดเขาถอนหน้า
เนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยเนี่ยพวกมันเนี่ย ดีมัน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 ดี เล่นได้นะเอาแม่งได้นะไอ้เหี้ย
มันมามันมามันมา มามารวมนี้มารวมนี้มันมาแล้วมาแล้วมารวมนี้มารวมนี้
รอบเดียว
แม่งแจ้งตำรวจหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันมีเคสคนตาย
บอกเพื่อนมารวมนี้ดิบอกเพื่อนอ่ะ
ไม่ทันบวกใส่ต้องห้องไปละประมาณห้าหก
เดี๋ยวลงมารถเดี๋ยวลงมารถโอเคโอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวลงมา
เบาขึ้นไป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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวลงมารถเดี๋ยวลงมารถเดี๋ยวลงมารถ
สองสองเปล่า
เล่นเปล่าสองสอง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 เล่นเปล่า
ไอ้ขี้ข้านี่มันบ่นอะไรวะฮะ
เออใช่เดี๋ยวด่า
สภาพเดี๋ยวเป็นเบ้เข้าอยู่เลยเฮียเด็กเดินยาเข้าอยู่เลยสัตว์บอกกูขี้ข้า มึงเป็นแค่เด็กเดินน้ำเขาไอ้ที่เขาไม่เอามึงอะถ้ามึงไม่เดินย้ายเขาก็ไม่เอาเข้าแก๊งหลอยโง่สมเพชชิบหาย
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อน
รอดไปเลยเบลเนี่ย
เข้ามาเเราลงมาดิเข้าลงมาดิ
อะไร
ไปกับพวกกูรอบแรกพวกมึงยังถือค้อนกันอยู่เลยเฮีย สมเพชจัด
เออน้ำไม่คมจริงว่ะจริงว่ะ
เฮียชั้นต่ำอยู่ไหนวะมึงหนีทำเฮียอะไรสัตว์
โคตรดังเลย
โอ้ยคนดังอ่ะ
คนนี้จอกเจาะ คนนี้แจ็คจอกแล้วนะ อันนะ
ใจเย็นครับ
เพื่อนบัมเองนะเพื่อนบัมเองนะอย่าร้องอย่าร้องขอร้องอย่าร้อง
ครับหยุดหยุดครับมาหยุดมาหยุด
เพศไหวที่ข้า
นะมาหยุด
เอ้ยขี้ข้าดูไปขี้ข้าครับเอ้า มึงจะหนีทำเฮียอะไรคนเก่งมาดิดิมึงมาดิกับกูมามึงมากูมากูไม่กล้ากลัวไอ้เฮียกลัวหัวหดอยู่แต่ในรูไอ้สัตว์สมเพศชิบหายเลยคนอย่างมึงอะเกิดมาทำเฮียอะไรไว้กระจอก
จะเกิดมาทำไมล่ะเฮ้ย
โอ้โห เฮียมึงบัฟพี่กู
คนพายในขับเทอร์ริสโมคาราลานอยู่เลยไอ้เฮียเฮ้ยไอ้สัตว์กระจอกชิบหาย
พี่ปางกลัวหรือเปล่าครับอุ้ยคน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  ไปพวกพวกพี่ชนครับพวกพี่ชนครับผมผมไม่เกี่ยวนะครับ
ลุยมาทำข้าวแม่งโอ้นี่คือเกี่ยวบุญลอยเลยสัน ไอ้เสยกูวะ
นะ
ห้าสิบดับแล้วเปล่า
ลงนะ ลงลงลงไปใจเย็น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 
อย่าชนคนอย่าชนคน
ไอเหยียบให้พี่ยิงดิ
ถึงปะถึงปะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ตำรวจตำรวจเห็นไหมครับหน้าตำรวจ
เอ้ยมึงมึงเอารถลงไปจากตรงนี้ดิเหี้ยรถแม่งเฉียวหัว
ร้องหาตำรวจแล้วไอ้เหี้ยร้องหาตำรวจแล้วไอ้สัตว์ร้องหาตำรวจแล้วไอ้เหี้ยร้องหาตำรวจแล้วไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นคนคนคนใจเย็นครับ อ่าจะไปไหนจะไปไหน
ระวังระวังอยู่บนรถอ่ะ
รอบเดี๋ยวไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกไม่ต้องไม่ต้องปลดล็อกคำต้องหมดแล้ว
ไม่มีผมไม่มีกล่องเดี๋ยวผมต้องกดล็อกกล่อง
เลขเลข
แล้วก็ลุง
เลข หนึ่งสองหกครับลุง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 ดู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 
ครับอยู่ครับ
ผมก็บอก
มึงดูไม่ขับรถเดี๋ยวอ่ะ
อะไรหลุด
ที่โง่ระดับเทพยังไม่รู้จัก
พี่พี่ไม่กล่องไหมพี่ขอขอกล่องนะครับกล่องหมด ไม่ได้มีกล่อง
โดนอุ้มแล้วก็โดนยิงตกรถแล้วก็ได้ล็อก คนนี้ผมจองแล้วนะ
เปิดท้ายรถให้หน่อยเดี๋ยว
ว่าบางคนมันออกมาคุกไง
เอออยู่เลเบลกันนะเข้าเลเบลนะเข้าเลเบล
รวมคนเนี้ย
รวมคนนี้รวมคนนี้เพื่อนเราไปไหนหมดวะ
ตรงนี้เรียกอะไรวะเซิร์ฟ
หาหาเขาเฮินเฉินเฮินโนก ก็เฉินเฮินโนกอยู่นู่นนี่หว่านี่บ้านเฉินเฮินโนก
เหมือนเขาอยู่ในเลเบลกัน
รวมคนดิคนเราไม่ไหนหมดนะ
น่าจะเพื่อนเพื่อนเราน่าจะโดนในเลเบล
มันน่าจะรู้แล้วล่ะ
ใช่ป่าวะ
อยู่ในเลเบลครับลุง
ผมเล่นเอง
ไม่รู้นะ น่าโดนเรเบล
โอ้เดนิโมไปแล้ว
ปล่อยไป ก็ตรงนี้ก็ได้นะให้มันเติมเกาะ เข้าไปเติมเยอะเหรอเติมเกาะเหรอ
เกาะ
เออพวกเราเต็มเลย พวกแม่งทั้งนั้นเลย
โอ้โห
กูชนเข้าปั๊มอ่ะแต่รถมันไม่ระเบิด
กูเห็นมันไม่มีทาง
ไม่ให้มันให้มันบวกกันก่อนมันจะบวกตำรวจหรือเปล่าดูดิ
ให้บอกกับตำรวจกัน
เออเราตบให้นี่ดิ
เคสไหนอ่ะ
น่าจะมี
อยู่ข้างหลังนะข้างหลังตัวข้างหลังก็มีนะข้างหลังอะ
ไปเอาดิไปเอาดินั่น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 ไปเอาดิไปเอาดิเดี๋ยวเพื่อนเล่นกันดู
ครับเก็บรถครับ
อ่าตำรวจมา
เอาตรงๆป่ะเชิงโคตรโง่เลยมึงอะ เล่นนะปากฉลาม
เก่งมากบักไอ้เหี้ยมึงเก่งมากบัก
เฮ้ยมึงขโมยรถไปดิขโมยรถไปดิขโมยรถไปดิ
ขโมยรถมาดิขโมยรถมาดิขโมยรถมาดิไปคนหนึ่งดิไปบ๊อบไปบ๊อบไปบ๊อบ
เดี๋ยวควายปากยังดี
ใจเย็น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 ตำรวจอยู่นะใจเย็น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 นะโดนยึดโดนยึดไม่คุ้มเพื่อนตายคนหนึ่งซ้ายมือเห็นเปล่า
ชุบเด้ไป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 ชุบเพื่อนเด้ไปชุบเพื่อนเด้คนนึงอ่ะ
เพื่อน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 
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
ไอ้โชคไอ้โชคตายโชคตาย
วิ่งเข้าหา
ปลดล็อกรถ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 อ่ะเอ้ย
เก็บวุธด้วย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  เก็บวุธด้วยนะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนดิช่วยเพื่อนดิสวยสวยสวย
หมดแล้ว สวย
สวยสวยสวยจัดสวยจัด
ไปแต่งไปแต่งไปแต่ง
ไปแต่ง
ไปแต่งเลย
โง่เลย
ไปแต่งไปแต่งไปแต่ง
เชิงโคตรโง่
โง่
โง่จริงอันนี้อันนี้โง่จริงอันนี้เรียกว่าโง่จริงเว้ย
ยังควายเลยเนี่ย
โคตรโง่
เอาเอาเงินให้พี่โนด้วยนะมึงต้องกิฟเงินให้พี่โนอ่ะ
บ๊อบไปบ๊อบไปบ๊อบ
เดี๋ยวโมโหโมโหดิ โคตรมหาโง่เลย
มูหูเลี้ยวหนู
อยากเก่ง
มูหูเลี้ยวหนู
อยากจะเก่งเหลือเกินอยากจะเก่งแบบมาก
มูหูเลี้ยวนะ มูหูเลี้ยวนะ มูหูแล้วนะเอาไปทำไมมูหูแล้วนะ
จะเล่นโมโหก็บื้อ
เออผมอยากทราบว่าเอาไปแต่งละตังค์แล้วครับ
ต้องหลุยกูมา
เออ
กี้อ่ะมึง
ไปเดี๋ยวมันต้องไปมันคนหนึ่งอะไปมันคันหนึ่งดิ
ใช่ผมลงรถไม่ได้
อ่ะมึงมึงไปบางคนเดี๋ยวกูตังให้ไปใครใครไปบอก
ไปกับบ๊อบคนหนึ่งดิไปกับบ๊อบคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปกับบ๊อบก็ได้บ๊อบไป
ไปไปเอ้ยเลขอะไรเลขกระเป๋าอะไร
เลขยี่สิบเจ็ดพี่เลขยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ตีตำรวจอยู่มาก
ไม่ต้องก็ได้มาขับไปก็ได้ แล้วรถมึงไงจบ แล้วมึงหลุดเหรอ
เห็นไหมเจ็ดเห็นไหมเจ็ด อยู่เป็นฝูงเลย นะ
อ่าเดี๋ยวรอแม่งเดี๋ยวรอแม่ง
รอรอรอ
ทำรถหลุดเหรอ
นิดนึง
ไม่หลุดนะเมื่อกี้ที่มันลงอยู่รถก็ไม่หลุดนะครับ ว่าหลุด
เออว่ะ
คนมันเยอะนะคนมันเยอะมาก
เยอะสัตว์อะ ดูดิ
ไอพี่โนป่ะนะพี่โนพี่โนใช่พี่โนป่ะโอเค
ครับ เฮ้ย
ใครวะ
ตำรวจเฮียตกใจ
เก็บแล้วนะ
สู้มันยาก
เก็บแป๊บนึง
กูเห็นแล้วเจ็ดเพื่อน
เห็นฝูงหมาดิ ฝูงหมาเต็มเลเบลเลย ขำเหี้ยไอ้สัส
มาเป็นฝูงเลยนึกว่าหมา
หมาจรจัดเลยอยู่เป็น
ขวยไม่กล้าออกไปไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ยสี่ร้อยโลใครอ่ะ
มันพี่
หือ เดี๋ยวมา
สามร้อยโลอ่ะเรียบร้อยเลย
ต้องสามร้อยโลเล่นกับมันอะ
เรารู้เรื่องเลยเสียเลยก็
สี่ร้อยโลพังง่าย
แล้วใครมีอาหารบ้างขออาหารหน่อยเลย
มาก
มีอาหารบ้าง
อยู่ชิ้นหนึ่ง
เหรอ
กินอยู่ในรถอยู่ในรถ
เออ กระสุนไม่มีแล้วอะไอ้เหี้ยมึงมีกระสุนในรถกันบ้างปะ ให้มีกระสุนติดตัวบ้างอะเหลือสี่นัดเอง ถึงมือปะ
อะ
ให้มีกระสุนบ้างอะ
ถามผมเนี่ย ผมไม่มีปืนครับ
มึงเคยมีอะ
อดีตเคยมี
ไอ้เบิร์ดมีกระสุนปะขอกระสุนหน่อยดิ
สามนัดสุดท้าย
มีแล้วใกล้มีแล้ว
เหลือกี่นัดในในรังเพลิง
อ่ะเนี่ยตอนนี้เหลือสองเอาไหม
เอามาเอามาเผื่อมันบั๊กได้สามสิบนัด
เออโอเค
ไม่ได้ว่ะ
แต่ว่างเดี๋ยวครับให้แล้วกันมีคิดตันประมาณสามร้อยอัน
ต้องรอนานๆมันถึงจะได้อะ เปลี่ยน feel บ้างที่ขับรถฮะเหนื่อย
อ๋อกูว่า
มันมันจะไม่ออกมาเลยเหรอวะไอสัตว์ พี่บ่าวส่งเพลงมาอะไรไหมฟังไหมวะฟังไหม I have ซี พี ยู พี่บ่าวบอกเปิดได้เลย นี่นานแล้วเปล่าวะ
จีอยู่ป่ะจี
ไม่เคยเปิดแล้วปะเคยฟังเนี่ย
จริงจ้า
I have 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 C P U I have C P U
ซี พี ยู มีทุกรุ่นบริการดีหลักการขายแต่ต่อเล่นเกมลื่นปืนพร้อมประกอบมาตามสาย I have ซี พี ยู คุยง่ายเข้าถึงง่ายพร้อมตามใจเหลี่ยมเหลี่ยมมีแต่หน้าจอไม่ต้องหน้างอให้จองอไปอุ้ยร้อนอุ้ยร้อนอะไรร้อนเป็นไฟต้องผ่านน้ำน้ำบอกว่าจะเย็นสบายถ้ามีใครมาผ่านฉันคอมจาก I have เต็งหนึ่งไม่ว่าใครยังห่างฉันทุกสิ่งที่พวกกูประกอบร้อนแรงเป็นไฟแม่งอย่างเรา I have ซี พี ยู I have I have ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดหนาวชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have ซี พี ยู I have ซี พี ยู ซี พี ยู เบอร์
ว่าอะไรไอ้พวกเคียนี้มันจะออกมาไอ้สัตว์ ตำรวจไปยังวะ
ตำรวจไปนานแล้วตำรวจไปนานแล้ว
แต่พวกเรายังไม่มาเลย
ประกอบคอมเร็วแรงทันใจเหมือนได้เติมเนื้อไปสองทีเหมือนได้ซิ่งเป็นเพื่อนดอม ของจริงและ
ถ้าพูดถึงเรื่องคอม I have ซี พี ยู เขาของดีก็ไม่ได้อวยต้องลองสัมผัสกับความไวประกอบคอมตามใจชอบให้มึงเลือกสรรกันตามใจจัดชุดน้ำและไฟรอบเอาไปมอบให้คนที่ชอบมีบริการไปส่งที่ห้องแก้ไข
ไอ้เหี้ย
อมจัดอะ
สลิมไหม
อยากกินลูกอมเลย
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
เหลือแสนเจ็ดอะ จากห้าแสนอะไรพี่
เท่อยู่เท่อยู่
อยู่กับพี่บังละ
พูดไปได้ไอ้เหี้ยเลย
ถ่ายรูปลงทวิตดิถ่ายรูปลงทวิตดิ
ไอ้รูปทวิตบ๊อบ
เหมือนเขาจะขึ้นรถ
เลยนะไอ้เหี้ยขึ้นไม้เลยนะไอ้บ๊อบไอ้สัตว์
ได้ได้
เออเซลฟี่ดิเซลฟี่ดิมันออกแล้วนะมันออกแล้วนะมันออก
จะขึ้นรถกันแล้วนะรีบๆเลย
เฮ้ยมึงเอามรดกจากไอ้ไอ้นี่ไม่ได้เหรอไอ้กิโลอ่ะไอ้บ๊อบ
ไม่รู้พี่ต้องคุยกับพี่เอกอะ
กิโลมันบอกว่ามันโอนให้บ๊อบอะครับ
ใช่เหรอเอาดิมันก็ได้ของเลยฉลามไอ้สัตว์ฟรี
ๆกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้าน
ไปไปเอามาที่กลางทางไปเอามาที่กลางทางไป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 เอากลางทางไอ้แจ็คหลับไอ้สัตว์ไปพวกเราใช่ปะไม่ใช่นะนะพวกมันหลุดหลุดหลุดพวกมันหลุดโขพวกมันหลุดแจ็คใช่ปะ
เรื่องหลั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 ง
เอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
เดี๋ยวกูลงไปเวลาไอ้สัตว์แจ็คแจ็ค
เฮ้ยมันมาพวกมันมาระวังระวัง
แจ็ครับหน่อยไปเฮ้ยได้แล้วกลับบ้าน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 
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this นี่ไปราวเมือง Familiecity